หนูหนูเหนื่อยกับการออกไปหาคาเฟ่ถ่ายรูปอะพี่ไม่ชอบอะก็เลยแบบเออบ้านตัวเองเป็นคาเฟ่ไปเลย
จริง
ตั้งงบไว้หนึ่งล้าน
ทีนี้มันก็บานออกมาแล้วก็เป็นสามล้าน
เออบานเท่าไหร่
เออตรงมุมนี้นี่คือโดนไปอีก
สามแสนมั้งรู้สึกประมาณสามหมื่น
ไม่แพงนะ
โอเคนะโอเคนะ
แล้วสั่งทำด้วยนะ
เดี๋ยวพี่ขอคอนแทคหน่อย
แต่รวมกันตรงนั้นก็ครึ่งล้านแล้วนะ
เฮ้ย
เชื่อเหรอ
ไม่ไม่
เฮ้ย
ห้องอะไรคุณใช้ทำอะไร
หนูจะมีห้องเชือดได้ยังไง อย่างหนูอะนะ
ในห้องนี้มีสิ่งที่เขาเอาตัวเขาแลก
เอาตัวเขาแรกเลยเหรอ
เฮ้ย
สวัสดีคนครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับแงบแงบส่งใจให้ผมได้ไหมครับงีบงีบเหมียวเหมียวงุบงุบชูก้าชูก้าชูก้าปลาเฮ ครับเพราะเราต้องตามกระแสไงฮะเพราะวันนี้บ้านที่เรามานี่เขาแบบเรียกได้ว่าเป็นอะไรรู้ไหม
ฮะ ต้องทันทุกอย่างต้องทัน เฮ้ย
Influencer TikToker YouTuber K O L
ครบเลยเหรอ
ครบเลยคุณพิกเลตน่ะ
โอ้เฉลยเลยเหรอ
เฉลยเลยเขาเห็นอยู่แล้วก็แต่นะปก
ชูกัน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 ชูกั
แงบแงบ
น ผมนี่เคยสัมภาษณ์เขาตั้งแต่เขายังอายุสิบกว่า
โอ้โหแต่ตอนนี้เขามีบ้านคนหลังเดียวแล้วนะ
ตอนนี้มีบ้านแล้วซื้อบ้านแล้วบ้านนี้นี่เขาอยู่กับมีเขาแล้วก็แม่แต่ตอนนี้คุณแม่เดินทางออกไปซื้ออาหารน่าจะกลับมาเย็นๆมันไกลเลย
ทำไมหมู่บ้านเขาใหญ่ คุณหลงไหมเนี่ยตอนมา
หลง
ผมเกือบโดนสิบล้อสอยตูดอะมาตรงทางเส้นตรงเนี้ย
แต่ว่ามีไฟฟ้าหน้าบ้านนะ
มีรถไฟฟ้ามีรถไฟฟ้าแล้วแล้วหมู่บ้านนี้สวยมากซื้อมาเท่าไหร่อันนี้
เออสบาย สิบแปดล้าน
สิบแปดล้าน
แต่บ้านหลังใหญ่และทรงดูดีนะผมว่าพื้นที่สเปซดี
ดูสวยนะสวยนะสวยนะ
แล้วเขาบานไหม
ตั้งไว้ล้านบานเป็นสองล้าน
ก็ไม่ดีไม่ได้โหดร้ายมาก
ก็ถือว่าสองเท่าตามมาตรฐานการบาน
ปกติปกติเจ้าของมายัง
ฮะ อ้าวแล้วเจ้าของไม่ออกมาคุยหรอ
พิกเลตพิกเลตมาเลยคือออกมาเลยเดี๋ยวนี้แนวใหม่มาเลยพิกเลตสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมามามา
โอ้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เขาปรบมือด้วยเหรอสวัสดีค่ะ
บานแรกอันนี้พิกเลต
ค่ะ
หลังนี้นี่ซื้อมาสิบแปดล้าน
ใช่
พี่สาวช่วยไหมหลังนี้
ก็ไปโขกสับเขามา
ได้มาอยู่เหมือนกัน
ก็พอได้อยู่นะ
มาได้อยู่ใช่ไหม
พอได้
ตั้งงบไว้หนึ่งล้าน
ทีนี้มันก็บานออกมาแล้วก็เป็นสามล้าน
สามเหรอ
สุดท้ายไปสามล้าน
น้อยนะ น้อยปะ
เราถือว่าโอเคมันตาม
โอเค
ถือว่า
โอเค
มาตรฐานตามมาตรฐาน
ไม่โหดร้ายเหมือนบ้านอื่น
เอ
แต่สามเท่านะถ้าคิดเป็นจำนวนแบบทวีคูณอ่ะ
ๆเยอะ
ค่ะเออ
เออ
ใช่
สิ่งแรกที่บาน
บ้าน
อ้า
คือ
ยอันนี้ยังไงก็ต้องบานอันเนี้ย
เอออันนี้คือจำเป็นต้องบาน นี่คือไซบีเรียนฮัสกี้
ค่ะ ใช่
บานยังไงบ้างอันนี้คือต่อเติมใช่ไหม
เออ
เดิมไม่มีใช่ไหมไอ้ตรงนี้
จริงๆแล้วอันนี้เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรบ้านน็อกดาวน์
อ่าอ๋อเหรอ
ใช่ แต่ว่าพี่เลดอะให้เขาทาสีเดียวกันกับบ้านเรา
อ๋อ
ก็คือเอาเบอร์สีให้ แล้วก็ให้เขาทำให้มันแบบดูดูเป็นเออกลมกลืนค่ะ
เออเออเออ กลมกลืน หมาอยู่
ใช่
ห้าตัว
น้อง
ใช่ เออราคาอันนี้
เท่าไหร่ บานมาเท่าไหร่
ประมาณหลักแสนแหละ
เออสักสองแสนจำไม่ได้ ประมาณนี้ประมาณ
สองแสนห้ารวมทั้งหมด
ใช่
รวมทาสีแล้วรวมติดตั้งรวมทั้งหมดเลย
รวมทั้งหมดเลย
ประมาณนี้บ้านน้องดาวก็จะประมาณหลักแสนแล้วก็จะอยู่แค่น้องหมามีติดแอร์ให้ติดกล้อง
พี่ไปเยี่ยมน้องตรงนั้นได้นะ
เขาจะกัดเขาจะงับอะไรไหมเขา
อ๋อด้านหน้าตรงนี้
อ่ะคือเพราะว่าหนูตั้งใจทำออกแบบเองนะอันเนี้ย
เอาไว้รับแขก
เหรอ
ใช่ออกแบบเอง
ยังไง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 
คือ
หน้านี้หน้านี้ลูกซี
นามิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
มาแล้วเห็นปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันมาเป็นกองทัพเลยอ่ะ
โซนตรงนี้หนูทำเอาไว้ให้แบบว่าแขกมา
ใช่ยังไง
นี่ตัวใหญ่มาก
เยี่ยม
อ๋อก็สามารถยืนอย่างนี้ได้
<laughs> เพราะว่า บางคนเขากลัวหมาอย่างนี้ใช่ไหมเอ
ใช่ใช่ไม่ได้
เป็นเหมือนฟาร์มไซบีเรียนเนาะ
อ เออเหมือน
เธอ
เออ
ฟาร์มเลย
ขาดรถรถไถนะแล้วเธอก็ออกไปได้เลยสามารถที่จะแบบสไลด์
อ๋อ
ลากเลื่อนลากเลื่อน
ไปได้เลย
คือสไลด์หิมะออกไปนู่นเอ่อซานตาคลอสเหรอเจอ
นะ ใช ใช่
คือบ้านนี้บอกว่าเป็นบ้านแบบสไตล์แบบมินิมอลเหมือนคาเฟ่อะไรเงี้ยเหมาะสำหรับพวกเรา Influencer
อ่าอ่า
ขอเข้าไปถ่ายแบบหารูปถ่ายในมุมมุมในบ้านได้ไหม
ได้พี่เข้าไปถ่ายไม่มีใครรู้เลยว่าบ้านหนูอะ
เอ
เออ
อนึกว่าคาเฟ่ไป
ไปไปไป
<laughs> เออเออ
ไปเลย อ่ะบานแรกที่บอกว่าประตูตรงนี้
นี่นี่
บานยังไง
อ่ะฮะประตู
เดิมมันเป็นยังไงอ่ะ
ตรงนี้ไม่มีเลยค่ะพี่ที่พี่ยืนอยู่คือเป็น outdoor ข้างนอก
เป็น outdoor เลยแล้วก็นี่
ใช่
ตรงนี้คือประตูใช่ไหม
จะเป็นประตูบ้านถูกไหม
ใช่อันนี้คือประตูบ้านแล้วหนูขยับอันนี้ตอนแรกอันนี้มันอยู่ตรงนี้แล้วก็ขยับออกมาไว้ตรงนี้ให้มันแบบเออมีพื้นที่ตรงนี้ได้เยอะขึ้น
อ่า อ่า ได้เยอะเลยนะเนี่ย
ใช
ซึ่งตรงนี้แสดงว่าห่นูกั้นหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็คือเนี่ยกั้นตรงนี้เพิ่มเป็นห้องสี่เหลี่ยมใช่
ไอเดียหนูเองเลย
ใช่
จริงมาก
interior ก็คือพยายามจะช่วยประหยัดงบให้หนูก็เลยไม่ได้ออกแบบตรงนี้พอเสร็จหนูก็บอกว่าหนูอยากได้อะเพิ่ม
อ่า อ่า
อืม
ขึ้นอีกหน่อยได้ไหมคะมันก็เลยมันก็เลยบานมาห้องนี้คือบานเยอะที่สุดในบ้าน
อืม หมดตรงนี้
โถงนี้ราคา
สามแสนประมาณ
ไม่โอเคโอเค
ใช่ใช้ได้
โอเค
โอเค
เลยเนาะเออหนูก็รู้สึกโอเค
โอเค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 
แต่รวมกันตรงนั้นก็ครึ่งล้านแล้วนะห้าแสนนะนี่สามแสนข้างนอกสองแสนห้า
อ่าลืมลืมลืมบวกครึ่งล้าน
ใช่ไหม
หมา
ละ
เออ
หมาไม่ได้นับในสามล้าน
หมานี่ค่าใช้จ่ายก็เดือนละเป็นน่าจะแสน
นี่นี่ที่ถ่ายได้แล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่คุณอะไรนี่คุณอะไร
lighting ไงเอา lighting เขาได้เขาคิดมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือเห็นเห็นช่องแสงลงมาแล้วคุณรับเลยเหรอ
ใช่แล้วคุณถ่ายจากมุมนี้เข้ามาแล้วแบบ
อันนี้คือ product อะไรเกงใน
อะ
เกงใน
ขายเสื้อขายเสื้อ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 
อ๋อขายเสื้อนึกนึกว่าคาวินคลายคาวินคลาย
มือถืออยู่ไหนต้องถ่ายต้องถ่ายรูปแล้วตรง
ก็
เคย
นี้
เป็นแดดแดด
ใช้งานถ่ายถ่ายทำอะไรตรงนี้
มีไหมตรงนี้มีไหม
มีไหมบริเวณนี้
ส่วนใหญ่จะหันเข้าฝั่งนี้
โถงนี้ หันเข้าฝั่งนี้เหรออ๋อนี่เหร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 อ
มามามา
แล้วให้ใครถ่ายให้ปกติให้ใครถ่ายให้
ตั้งกล้องหนูจะมีขาตั้งกล้องใช่
ตั้งกล้องเองเลยเหรอ อ๋อขายตั้งกล้องอ๋อต้องเป็นครีมส่วนใหญ่เป็นแบบว่าเอองาน
ทาแบบทาครีมอะไร เออ skincare
beauty งาน beauty skincare
beauty เพราะแสงธรรมชาติ
แสงธรรมชาติอย่างนี้อ่า
ใช่แสงธรรมชาติตรง
ได้
กันโดง
นี้
เลย
กันแดดได้หมด
แล้วแบบลูกค้าอยากได้แบบขาวๆอ่ะ
เออ
ขาวๆ clean ตรงนี้ได้เลย
เออได้
ไอเนี้ยหินแท้ค่ะ
เฮ้ย
ใช่หินแท้
ฮะ
ไม่ใช่วอลเปเปอร์เหรอ
ว้ายโอ้โหหินเนี่ยเนี่ยมันจะมีรอยต่อหน่อยเห็นป่ะ
หินเหรอ
อ่า
สักสักสามสามสามใหญ่ๆอันเนี้ยไอเดียจริงๆแล้วพิกเล็ตบอกเขาว่าชอบแนวแบบหินหินไม้ไม้อยากให้ดูแบบรีสอร์ทธรรมชาติมากๆ
อืม ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วพี่เขาก็ออกแบบมาแล้วเราก็ปรึกษากันว่าจะใช้หินจริงหรือจะใช้เป็นแผ่นแบบเทียมดีเออแต่จริงๆแล้วกับราคาที่เป็นของปลอมอ่ะมันก็สูสี
อันนี้มันได้ได้อีก feel นึง สูสีก็ใช้หินจริงไปเลยมีกิมมิกด้วยใช่ไหม
ใช่หนูก็เลยรู้สึกว่า ใช้หินจริงไปเลยจบ
เออถ้ามันราคาไม่ได้ต่างกันมาก
อืม
แต่
เออ
เออ
ในห้องนี้มีสิ่งที่เขาเอาตัวเขาแลก
เอาตัวแรกเลยเหรอ
เฮ้ย
เออ
พรมโต๊ะ
โต๊ะเฮ้ยนี่สวยมากเลยอ่ะ
โซฟา
เออ
โซฟา
โซฟานี้เหรอ
ไม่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 พี่เห็นอะไรตรงกัน
ใช่ เอาพี่
เขาได้โซฟาฟรีเออ
อ๋ออ๋ออ๋อโซฟาเหรอ
สั่งทำค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยสั่ง
ใช่
นี่สวยมากเลยพี่
ทำเหรอ
ใช่สั่งทำสั่งทำ
เลิศ อันนี้เหรอ
อันนี้ก็หินปะ
ชอบไหมคะชอบไหม
ชอบ
เอออันเนี้ย
เฮ้ยโหหนัก
นี่หนูหาในร้านใน ไอ จี ทริคในการหาของใน ไอ จี หนูอ่ะก็คือแฮชแท็กนะแล้วก็
อ่า
search
โต๊ะหินกลมโต๊ะฝรั่งแล้วก็ไล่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 ไปเรื่อยๆ
เฮ้ยอันนี้ดูดีเลยเป็นไฟเบอร์ด้วยป่ะ
อย่างเงี้ยเออ ใช่ใช่ใช่รู้สึก
แต่มันมีความ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แบบพวงพวง
มันเป็นไฟเบอร์ลายหินเว้ยแต่เราดีเลยเท่าไหร่เอออันนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่ ท่านด้วยราคาเนี่ยอาจจะประเมินได้
เท่าไหร่
ประมาณสามหมื่น
แจ๋ว โอเคนะโอเคนะ
ไม่แพงนะ แล้วสั่งทำด้วยนะ
เดี๋ยวพี่ขอ contact หน่อย
เฮ้ยได้ได้
ดั่งใจเลยนะ
เพราะว่าของที่บ้านลูกขึ้นไปยืนแล้วแตกตอน
ได้
เอาเหรอ
โห
ใช่ใช่ลูกอันนี้น่าจะแข็งแรง
อันนี้น่าจะแข็งแรงกว่า
โหอันนี้หนูบอกเลยว่าเวลาหนูกินเลอะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือดีมากเพราะมันเช็ดออกน้ำอะไรที่มาวางอ่ะแทบจะไม่ต้องใช้แก้วรองเลย
อืม อันนี้ถือว่าฉลาดแต่ที่เอาตัวเข้าแลกที่ฉลาดกว่าแลกมากับทั้งสามคนเลยไหมพี่น้องสาม
อันนี้ นี่เหรอ
อ่าใช่
คนต้องแลกกันทั้งหมด
ไม่ใช่
อ๋อ
ลงรีวิวงาน
อ๋อย่ำย่ำย่ำ
รีวิวคือทุกชิ้นน่ะหนูก็จะไปดูเองตลอดทีนี้หนูอยากได้โซฟาที่นอนสบายหนูก็ไปดูแถว
รีวิว ดูดวิญญาณ
ใช่ ซี ดี ซี หนูก็ไปเดิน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 พี่เอกก็มาเจอตัวนี้
อ่า อ่าสบาย
แล้วพี่เอกรู้สึกว่าเออชอบมากไปรอบแรกแล้วก็เก็บแป๊บนึงนะคะขอแบบขอคิดก่อน
เท่าไหร่ตอนที่ไปเห็นรอบแรกราคา
แสนนิดนิดมั้งพี่
อันนี้อื
เฮ้ยก็ก็ไม่แพง
แบบเออ
ม
นะ
โอเคโอเคเลย
ราคาดี
พอพี่เกดเห็นแล้วว่าเออราคาแบบโอเค
โอเค
ได้
อ่า
เออพอเสร็จพี่เอกก็ไปอีกรอบนึง
อ่าเซลยังยัง
เซลล์หรือยังวะเอาไปกับแม่ไปอีกรอบนึง
อ่าอ่า
เสร็จปุ๊บชอบมากเลยเจอพี่เซลล์คนเดิมเลยพอเสร็จไปรอบสามเว้ยเออเอาพี่เนยแจมไปด้วยนะ
เออเออ เออ เออ
เอ
เออ
ติดไปเผื่อเขาแบบเอ้ย
อ
ขายแพ็คแพ็คคู่พี่น้องสามคน
พี่น้องสามคนมา
พี่เขาออกงานพอดีวันนั้นก็แต่งตัวใส่ส้นสูงสวยก็ป้กติอะ
อ่าแต่งตัวซะโอ
คือเหมือนไปกาล่าเลยแหละ
อ่า
ใช
แต่ไป่ดูโซฟาเฉย
ไปดูโซฟาแล้วปรากฏว่าเขาก็เหมือนแบบเออจำได้ตอนแรกเราก็คิดว่าเออลดราคา
อืม
เรา
เรา
ก็โอ
คิดไว้แล้ว
ดีใจ
เคแล้วคือกะว่า
ใช่ไหม
ไม่ได้
รถก็โอเคแล้ว
ไป survey ก่อนรอบแรกเอาแม่ไป
ยังไม่รู้จักกูเว้ยรอบที่สองไปทำเป็นให้คุณหน้ารอบสามกูเอาพี่กูไปแหละ
อ่า เออ
อย่างน้อยต้องรู้จักพี่กูแล้วแหละ
ใช่คืออย่างน้อยต้องต้องต้องลดซะหน่อยอ่ะยี่สิบสามสิบเนี่ย
สามคนเลย ไปไปมาได้รถไหมหรือว่าไง
พี่เขาให้ฟรี
นี
เอ้
่
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า
ย ตอนแรกเขาบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูส่วนลดให้นะคะพี่ก็บอกโอ้ยยินดีมากค่ะเดี๋ยวหนูจะรีวิวสุดฤทธิ์เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยพอ
เออเออ เออเออ
คำนี้แหละเขาก็เลยให้เลยไหม
เสร็จปุ๊บ โทรกลับมาบอกว่าแบบเอออยากจะให้มอบให้ฟรีเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบโอ้โหดีใจม
อ๋อ
แล้ว
าก
เออ
ตอนนี้ตอนนี้มีไหมพี่ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจเดี๋ยวซื้อก็ได้อุดหนุนแล้วกัน
เอ้ย
รถก็พอ
เอ
เออรถก็พอ
อ ตอบรับทันที
พี่พี่เป็นพี่พี่ตอบรับว่าเหรอพี่แล้วก็ถ่ายถ่ายคลิปด้วยแล้วก็ลงรูปด้วย
ตอบรับสิ
ลงโอ้โหจัดให้
เอ
แต่
เต็ม
อเต็ม
หนูว่า
เต็ม
เลย
คือหนูกะว่าหนูจะลงไปตลอดชีวิตอะเท่าที่โซฟายังคงมีอะ
นี่
เท่าเนี้ย
ยี่ห้ออะไรครับอันนี้โชว์รูมอยู่ไหนฮะ
กูชอบตรงนี้
บูมิลาสค่ะบูมิลาสสามารถเข้าไปดูใน ไอ จี ได้เลยนะคะ
เออนี่
อ่าเข้าไปดู
เออ
ไงฝากให้ด้วย
ไอจีพี่เลดได้เลยไปดูไอจีพี่เลดเลย
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าผ้าเนี่ยผ้าดีมากๆค่ะใช่
เออมันรู้สึกมันไม่มันไม่กระดากบางที่ไปมันจะคันๆนะ
อ่าเนี่ยหมอน
มันนุ่มมากเลยนะ
ใช่นอนหลับสบายแม่หนูหลับตรงนี้ทุกคืนผ้าผ้าพัสยาด้วยนะคะเนี้ยเป็นผ้าพัสยา
เหมือนเนี่ยใช่ อ๋อเหรอโอ้นี่คุย
โอ้ย
ใช่
โอ้นี่นี่
ผ้าดีด้วย
เออผ้าด
เขาเขา
ี
ใช้ผ้าด้วย
ซาบซึ้งในในบุญคุณจริงๆเขาพูดไม่หยุดแล้วตอนนี้
เออ
เก้าอี้มาอยู่ใหม่จริงพลาสติกยังไม่แกะ
จริง โอ้โห
อ่านี่มาอันนี้คือมุมกินข้าว
ใช่
อันนี้หนักไหมไอ้บานเยอะไหมลูก
ประมาณ
เซตนี้
แสนนะ
รวมโต๊ะด้วยรวมเก้าอี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
หนักอยู่นะแปดที่นั่งแปดที่นั่ง
แปดที่นั่งเพราะว่าตั้งใจว่าแบบเผื่อ
แล้วไป
หัวได้อีก
เผื่อแขกมา แต่ปรากฏไม่มีใครนั่งเลยนั่งกินข้าวกับแม่สองคน
อยู่กับแม่สองคน
ยังไม่ได้เปิดรับแขกแบบว่าเซตใหญ่
เออ
นี่ไงเอาน้องๆอีกห้าตัวมานั่งเป็นเพื่อนไงก็
ไง
ดีใจมากที่พี่ๆมานะคะ
จะเต็ม จะได้ใช้งาน
<laughs> นี่คือ
ใช่ใช่ใช่
จริง
นี่คือเป็นแขก
ดีใจมาก
แล้วคุณจะแกะไหมคุณจะแกะไหมคุณจะแกะพลาสติกนี้ไหม
ใจมาก
แกะเดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะ
เอ
เออแกะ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 
อบางคนเขาไม่แกะเลยนะบางคนเขาอย่างนี้เลย
ดีใจมากพอแม่เห็นคนเยอะๆแม่บอกดีใจมากเหมือนแม่ไม่เห็นคนมันนาน
ใช่
เออ
มันมันออกมาช่วงนี้มันเกือบจะมีนบุรีแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่กินปิ้งย่างกับหนูก่อนนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ชวนกินหมูกระทะตอนเย็นไป
เออตอนเย็นๆเนี่ยข้างนอกอากาศดีมาก
เออเออ
อ่านี่นี่นี่ตรงนี้
เฮ้ยแต่ครัวเท่
นี่หนูก็ต้องทำเพิ่มถูกไหมเพราะว่าเป็นบ้านเปล่านี่ที่หนูซื้อมา
ใช่ จริงๆมันเป็นห้องปิดตรงนี้เลยเป็นแบบยาวตียาวนี่เลยหนูให้เขาทุบออกอันนี้จริงๆแล้วเหมือนเหมือนมันเป็นเสาเสาที่แบบเป็นเสาของบ้านนะคะเอาออกไม่ได้
อ่าไอ้สองต้นสองต้นนี้เอาออกไม่ได้
ต้นเดียวมันเป็นต้นเดียว
ต้นนี้เหรอ
ใช่เป็นต้นเดียวต้นนี้เราก็เลยทำอีกข้างเพิ่ม
อ๋อเหรอ อ่
อ๋อให้มันรับกันใช่ไหม
ให้มันเข้ากันให้มันรับกันนี่มัน
า
เออ
เปิดได้ด้วยนะนี่
เฮ้ยไอเดียหนูนะ
ไม่เขาเป็นเด็กอะไรเขาเป็นเด็กอาร์ตไงเขา
ชาดา
เอ
ความคิดเขาสร้างสรรค์ไง
อ
พี่พีต้องเข้ามาถ่ายฝั่งนี้เปิดออกมา
นี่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 
ว้า
ใส่ขนมขนม
เก็บ
ว
อะไร
ของอะไร
เอ
ใช่
เรียบร้อยเชียว
อ
ใช่ใช่
ดี
เฮ้ยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นครัวสวยงามครัวแบบว่ามีเตาติ้งเตาไมโครเวฟต่างๆแล้วก็
อ่า
ใช่อันนี้เป็นขนมเบเกอรี่น่ารักน่ารัก
อ่า กะเพราผัดไหนกะเพราผัดตรงนี้อ่านี่
มึงอันนี้คาเฟ่สุด
เอามาการ์เรต้าแก้วหนึ่งครับ
ค่ะ
เอามาการ์เรต้ามาการ์เรต้า
พี่ทำ
เนื้อกระเทียมไข่ดาวอันนี้ต่อเติมเพิ่ม
ๆคาเฟ่
มุมนี้ผมว่าเหมาะแล้วที่จะมานั่งกินหมูกระทะอะไรคุณเป็นอะไร
เขย่ามา
เจ๊
เขย่า shake shaker shaker ใช้บ่อยไหมตรงนี้ทำอะไรบ้าง
การ์เรต้า
เอ่อจริงๆแล้วตรงนี้ก็เป็นแม่แม่ก็จะชอบใช้เพราะว่าแบบบางทีมี
ต่อเติม หวานไปนิดนึง
มึง
เล่นกับเพื่อนจินตนาการอยู่
ตรงนี้ใช้บ่อยในการถ่ายรูป
เออ อ่า
เหรอ
เออใช่
รีวิวอะไรตรงนี้
แล้วอะไรบ้างสินค้าประเภทอะไรบ้าง
เออ อ่ะสมมุติว่าเป็นโยเกิร์ตนะคะหรือว่าอะไรที่มันดูแบบ
อ่าอ่า
healthy หน่อยเอออย่าง
healthy อ่าใช่ใช่
ตอนแรกเป็นโล่งๆเฉยๆเลย
ธรรมดาโล่งๆทีนี้หนูก็รู้สึกว่าเสียดายพื้นที่ว่ะ
อืมอืม
เออ
เออก็เลยแบบเออทำตรงนี้ไว้หน่อย
กลิ่นจะได้ไม่เข้าบ้านอืม
ใช่ใช่กลิ่นจะได้ไม่เข้าบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เผื่อเพื่อนมาปิ้งย่างตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เออ
เดี๋ยวนะหนูพูดถึงปิ้งย่างบ่อยมากเออพูดบ่อยมากแล้วชอบ
ชอบปิ้งย่างนั่นแหละ ทรงเนี่ย
คือแบบอยากมีเพื่อนมาแบบเออเออมากิจกรรม
บาร์บีคิว
outdoor ข้างนอกอะไร
ใช้คำว่าอยากมีเพื่อนให้มา
อยากมีเพื่อน
แต่ว่าเพื่อนไม่ค่อยมา
มันไกลอ่ะญาติญาติอยู่แถวนี้ก็เลยต้องซื้อบ้านแถวนี้
ละแวกนี้ละแวกนี้
โอ้ไปเที่ยวทองหล่อ่ทีสองชั่วโมงครึ่ง
ใช
เออบาน
เออ
เออตรงมุมนี้นี่ก็คือโดนไปอีก
เท่าไหร่
สามแสนมั้งรู้สึก
โอ้โห
เออ
ได้อยู่นะสามแสนเพราะมันมีตรงนี้ขึ้นมามีแท่นนี้มีเตา
ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นนะ เออแล้ว แล้วก็ต้องทำอ่ากันสาดกันฝนอีกไม่งั้นผัดผัดอยู่ฝนลง
ใช่ กันศาสตร์แล้วก็เอ่ออันนี้ก็สั่งทำเก้าอี้ที่พี่นั่งอยู่
เอออ่ะ
สวยสวยสวย
สีสวย
ตรงนี้อีกสามแสนเอ้นี่บวกบวกไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามแสนสามแสนตอนนี้หกแสนเจ็ดแปด
อย่าบวกเลยปรากฏว่าเกินสามละ
ตาล้านละ
จะล้านแล้ว
สามมุมนี้จะล้านแล้ว
ใช่
มีห้องลับห้องเชือด
เฮ้ย
เชื่อเหรอ
ใช่ ไม่
เฮ้ย
ห้องอะไรคุณใช้ทำอะไร
หนูจะมีห้องเชือดได้ยังไงอย่างหนูอะนะไปไปดูห้องกันไปดูไปดู
อ่ะไปดูห้องเชือดดิที่เขาว่า
เออแล้วตาแล้วตาเลิกลากด้วย
เลิกลากด้วย เฮ้ยมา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 โอ๊ย
มานี่แล้วมานี่แล้ว
เราเราไปกินร้านเหล้าแถวหนองจอกมา
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
หนองมา เราไป
ฝากเพื่อนพี่ด้วย
เออเราไป
ไปแล้วไปแล้วฟอย
เราไปแปดริ้วมา
ฟอยกลับเลยนะ
ก็ไปไปก็ไป
ปึ๊บ
เฮ้ย
พี่พัดพี่พัด
เฮ้ยห้องลับว่ะ
ทำเป็นห้องอะไรห้องทำงานหรือห้องห้อง
ห้องสายลับ
stream เหรอหรืออะไรลูก
คือหนูชอบเล่นเกมเอาง่าย
อ่าห้องเล่นเกมหนูเหรอ
อ๋อ ก็เนี่ย stream เกมใช่ไหม
เอ อหนูชอบเล่นเกม
คือถ้าไม่บอกอ่ะไม่ไม่รู้เลยว่าเป็นห้องตอนแรกเรานึกว่า built-in
จริงๆห้องเนี้ยมันจะเป็นห้องแบบปกติโล่งๆแล้วก็เป็นประตูปกติเลย
อืม
เป็นประตูปกติ
ใช่ทีนี้หนูก็เลยแบบว่าให้เขายื่นออกไปแบบว่าจะได้มีพื้นที่เก็บเก็บของตรงห้องตรงตรงนี้ด้วย
อ่า ตรง built-in อีก
อืมอืมอืม
กำแพงใช่ built-in อีกฝั่งหนึ่งแทน
ฝั่งหนึ่ง อืม
อืม
แล้วก็เป็นประตูเข้ามา
เฮ้ยเจ๋งนะห้องนี้ผมว่าไอเดียเท่นะคือบ้านเรามีสไตล์ไหนมินิมอลไหมหรือว่าเป็นแนวแบบ
ไอเดีย
พี่ว่าแนวอะไรหนูก็ไม่รู้แนว
คาเฟ่
สแกนดิเนเวียนหน่อยๆแต่ว่าก็ modern
เออนิดๆใช่ใช่หนู
แต่มันก็ดู
แต่มันก็
ชอบ
cozy มันก็ดู
modern เออ
ใช่
สบายๆเนาะ
มันดูแบบมันดูแบบ
เออ
มันก็ถ่ายรูปได้
เหมือนบ้าน
กิน
อ่าถ่ายดูได้เออหนูชอบ
ฝรั่งเอางี้เหมือนบ้านเมืองนอกอเมริกาอะไรเงี้ย
หนูเป็นคนชอบบ้านมาก
กินโฟกกินโฟกหน่อยอ่า
เออเออ
ใช่หนูจะแบบว่าคอยดูบ้านของฝรั่งบ้านของคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยใน
อ่าอ่า ใช่
เนี่ยเขาศึกษาเยอะ
Pinterest ในอะไร
อ่าตรงนี้ห้องนี้โดนไปเท่าไหร่จำได้ไหมกั้นใหม่ถูกไหมกั้นใหม่แล้วก็
จะประมาณสองแสนอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
อ่ากั้นใหม่แล้วก็ built-in
ใช่
เก้าอี้เกม
นี่เก้าอี้เกม gaming
ไม่ได้อะไรมาก
เออมันรับคอพอดี
หนูเล่นเกมอะไร
ส่วนใหญ่ชอบเล่น The Sims แต่งบ้าน
เฮ้ยจริงป่ะ
<laughs> ชอบเล่นเกมแต่งบ้าน Planet Zoo สวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยดูสาจัดเพื่อพวก
คนหมดอ่ะ
เขาท้าทายเลยนี่
พี่เลยนะ นี่
นี่
เฮ้ย
<laughs> จัดเพื่อพวกพี่อ่ะ
แต่งว่าจะปิดนะไม่ให้ใครเห็น
ปิดใช่
จะปิดไว้
ไม่ไม่
พวก
ปิดไว้
เป็นกระจกล่ะ
สีมันไม่เข้าอ่ะไม่ได้
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เออมันมันดูหลุดธีม
ไม่ได้
เข้าใจ
ไปหน่อย
ตัวเดียวที่ได้คือตัวเนี้ยมันเป็นสีดำอ่ะเออตัวเนี้ยไว้ได้
อ่าอ่าอ่า หนักของรักถ้าสีไม่เข้าเขาก็เก็บเข้าตู้
แล้วเหรอ
เก็บเอาตู้
นะเก็บเข้าตู้นะ
เออจริงถ้าเกิดว่ามันเป็นกระจกมันจะดูแบบเอ้ยสีมันจะขัด
มันจะดูบ้านมันจะเลอะเทอะนิดนึง
ใช่
มันจะเลอะเทอะนิดนึง
ทีนี้ถ้าสมมติหนูอยาก cast เกมหรือหนูอยากทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูหันเข้าฝั่งนี้ปุ๊บปั๊บอ่ะสีไม่ได้ละเออ
ใช่ใช่ใช่คุณ
เค โอ แอลของจริง
คุณนี่
สุดยอดเลย
ไปอยากไปดูชั้นสองไหม
อ้าวไปดิไปดิอ้าวโธ่
ไป
เอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวพี่เผือกรอตรงนี้ก่อนดีกว่า เรามีเรื่องต้องคุยกันพิกเลต
เรื่องอะไรคะ
เรื่องระหว่างเราสองคนนะตามฉันมาเดี๋ยวนี้รอนี้ก่อน
ได้ได้
โอ๊ย
มา
อย่านะ
มานี่
ไม่พี่เผือกคะ
มานี่เดี๋ยวนี้ มานี่ มาละครไทยมากเลย
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
มานี่มานี่เดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ย
มานี่เดี๋ยวนี้
พอสักทีได้ไหมอะ
อุ้ยเป็นอะไรอ่ะอุ้ยตอแหลเลยเหรอเอางี้เรื่องของพี่เผือกมันเป็นเรื่องของพี่เผือกแต่ระหว่างนี้มันเป็นเรื่องของเราเธอจะชอบใครก็เรื่องของเธอแต่เราจะชอบเธอมันก็เรื่องของเรา
แล้วต้องตอบว่าอะไรอะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันมาตรงนี้ไงห้องนี้ก่อนห้องนี้คือห้องอะไรตรงนี้เป็นอีกจุดที่บาร์หรือเปล่า
ห้องนี้เนี่ยก็คือเหมือนเป็นสตูดิโอของเราหนูอ่ะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็บางทีมีงานของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม เป็น เค โอ แอล เบอร์ต้นเธอตอนนี้เพราะเธอซื้อบ้านหลังนี้ด้วยตัวคนเองด้วยตัวคนเดียวแต่บรรยากาศตรงนี้มันสบายมากเลยคือผมเคยไปบ้านดาราบางคนไม่ไม่เปิดแอร์ไม่อะไรให้เลย
อือหนูสาธุอะ ค่ะ เอาไม่เปิดแอร์จริงเหรอประหยัดแอร์
ที่นี่เขาแบบเป็นไอเย็นแบบสบายๆเลยแล้วตรงนี้มันบานตรงไหนบ้างพิกเลต
ค่ะ จริงๆแล้วมันก็บานทุกๆตรงก็จะมีแบบทั้งอันนี้โซฟาอะไร
เท่านั้นนี่คืออยู่มาแค่สองเดือนเองใช่ไหมยังใหม่อยู่สดอยู่เลย
ใช่ใหม่ใหม่แต่ว่าไม่ได้บานเลยคือแอร์เพราะว่าประหยัดมากๆค่าไฟมันไม่บานเลย
ทำไมถึงไม่บานเพราะอะไรอ่ะ
พี่เกดใช้ Samsung WindFree Premium Plus ค่ะ
เอาตัวนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเนี่ยเราคือจริงๆแล้วพี่เกดอะชอบดีไซน์เพราะว่าตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันเป็นแบบข
มันเข้ากับบ้านเธอไงมันมินิมอลไง
วอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ากับบ้านจริงๆแล้วพิกเลตอะใช้แอร์ซัมซุงทั้งบ้านเลยเพราะว่าประหยัดไฟมาก
ครับ อากาศตัวนี้มันเย็นสบายมากเลยนะเพราะอะไรอ่ะ
สบายมากเพราะว่าแอร์ตัวนี้นะคะมีเทคโนโลยี WindFree Cooling นวัตกรรมความเย็นแบบไร้ลมปะทะ
อื
ไม่ต้องกังวลเรื่องลมแอร์จะเป่าใส่หัวเรา
ม
เป่าตัวเราอะไรอย่างนี้ มันจะทำให้แบบไม่สบาย
อืม
แอร์ตัวนี้ยังจะมีการกระจายความเย็นได้ดีมากๆ ผ่าน micro hole เล็กๆเนี่ยสองหมื่นสามพันรูพี่พอเห็นปะเนี่ย
โอ้มันเลยละเอียดมันเลยไร้ลมปะทะออกมาใช่ไหม
ใช่มันก็เลยเงียบด้วยเนี่ยเห็นปะคะแบบเสียงแอร์ไม่เข้าไมค์เลย
อืม ไม่มีเสียงหึ่งเลย
เราสามารถถ่ายทำกันได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องปิดแอร์
เหมือนอยู่เมืองนอกเลยเดี๋ยวออกมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอากาศเย็นฉ่ำไม่มีลมปะทะ
ใช่
นี่แน่ต้องตัวนี้เลย
ธรรมชาติมาก ๆ ดีมากๆ
สุดยอด
และที่สำคัญนะพี่พลอยจริง ๆแอร์ตัวนี้มีเทคโนโลยี
อืม
เอ ไอ Energy Mode ด้วยเป็นโหมดอัจฉริยะที่ช่วยตัดค่าไฟ
เฮ้ย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าบ้านเก่าหนูนะ
อืม
ล้มละลายอ่ะพี่
หรอค่าไฟแพงเหรอค่าไฟกี่พันเจ็ดพันได้ไหม
เกิน
เกินเหรอ
หมื่น
โอ้โหแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงว่าแบบเอ้ยแอร์เรามันประหยัดจริงเราเราสามารถที่จะเช็คได้เลยไหมหรือว่าต้องรอค่าไฟมาทุกเดือนก่อน
อ๋อ เพราะ ไม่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 ต้องรอเลยค่ะแค่เปิด
อืม
เอ ไอ Energy Mode ในแอป Smart Thing นะคะนี่
ครับอ๋อเขามีแอปพลิเคชันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็สามารถเข้าไปในแอปพลิเคชันได้เลย
อุณหภูมิ
อุณหภูมิสามารถแบบปิดเปิดตรงนี้ได้เลย แล้วก็เราต้องเปิดโหมด WindFree ด้วย แล้วก็สามารถปรับอากาศได้ด้วย
อ๋อมันลดการทำงานของคอมเพรสเซอร์แล้วก็ลดค่าไฟถึง
มี Eco
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยเลยใช่ไหม
ใช่
โหมี save energy ด้วยคือจริงๆแล้วไม่ได้ใช้แค่แค่เครื่องเดียวคือแอปพลิเคชัน
ใช่ค่ะ
Smart Thing ใช่ไหมอันนี้คือสามารถใช้ได้กับทุกเครื่องในบ้าน
อ่ะฮะ ใช้ได้กับทุกเครื่องในบ้านเลย เพราะว่าอย่างที่หนูบอกใช้แทบจะทั้งบ้านแล้วอะซัมซุง
แล้วเธอนั่งตรงนี้บ่อยไหม
อุ้ย
เพราะมันเย็นขนาดนี้อากาศดีขนาดนี้
ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งซื้อโซฟาค่ะ
เธอนั่งกินซอยจุตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วอะตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่เหมือนกับว่าเราจะต้องแบบเซลฟี่เข้ากระจกเนี้ยอย่างเงี้ย
เอออ๋อเซลฟี่แบบ วาย ทู เค เหรอ แอะแอะแล้วตรงนี้ก็อากาศมันรู้สึกแบบไม่มีฝุ่นเนอะ
ใช่กรอง พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ เลย คือดีมาก ๆ พี่เล็ดเลยชอบ เพราะว่าช่วงนี้คอแหบมาก ๆ เพราะว่าข้างนอกอะเหมือนอากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม เดี๋ยวนี้ผมว่าถ้าแอร์ให้แต่ความเย็นอย่างเดียวแล้วมันไม่กรองอากาศผมว่าฝุ่นมันจะยิ่งเยอะแล้วมันจะยิ่งเข้าไปอยู่ในพวกไส้กรองของแอร์ต่างๆ Samsung WindFree Premium Plus เนี่ยระบบเนี่ยผมว่าเขาดีผมได้ข่าวมาว่าก่อนกลับบ้านคุณแบบเฮ้ยอยากจะกลับมาบ้านฉ่ำๆคุณเปิดรอไว้ก่อน
ใช่ ใช่ เปิดก่อนเลยเออใช่
ได้เลยอันนี้ผมว่าดีมากสะดวกสบายมาก
ใช่ใช่ใช่บางทีเราลืมปิดแอร์หรือเปล่าอ่ะเราก็สามารถปิดได้ตอนเราออกจากบ้านแล้ว
อืม เพราะบางทีอ่ะเขาเงียบมากจนเราแบบเอ๊ะเปิดอยู่หรือเปล่าวะหรือปิดอยู่วะ
เปิดอยู่หรือเปล่าแต่อากาศดีจังเย็นมากอะไรอย่างนี้ เพราะเขามีแผงระบายความร้อน Durafin ที่ช่วยให้เครื่องทำงานได้นานขึ้นด้วย อีกอย่างนะคะ ทุกคนต้องยกปากกาขึ้นมาจดก่อนเลยนะคะพี่ฟอยซัมซุงเขาขยายเวลารับประกันอะไหล่ห้าปี
ได้ดิ มีอะไร
ค่าแรง สอง ปี และคอมเพรสเซอร์ สิบ ปีด้วย
ไว้ใจได้เลยสบายๆใช้ไปยาวๆนานๆเลยนะครับท่องมาเลยนะครับว่า
ใช่ค่ะ ใช่
WindFree เจอคำว่า WindFree ที่ไหนแปลว่าตัดค่าไฟแน่นอน สาม สี่ตัดค่าไฟ
ต้องเย็นไหลลงปะทะ
ตัดค่าไฟ
ต้องเย็นไหลลงปะทะ
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง Samsung WindFree Samsung WindFree Samsung WindFree Premium Plus เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น
พี่หนู เป็นอันนี้เว้ย
อย่าลืมนะฮะ Samsung WindFree Premium Plus นะครับ เป็น Smart Air ที่ผมเรียกว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อย่างพวกเราครับผม เอางี้ดีกว่าตรงนี้ผมรู้เลยว่ามันไม่บานแน่นอนเพราะว่าคุณมีแอร์ที่ประหยัดไฟขนาดนี้
ใช่แล้ว
เราไปมุมอื่นต่อดีกว่า พี่เผือกมาหรือยัง
นี่ห้องหนูโอ้โหเหมือนอยู่รีสอร์ทเลยเอ้ยพี่เกดเลย
นี่ใครนอน นี่ใครนอน นอนเอง
นอนเองคนเดียว
นอนเองเลยห้องนี้ทำอะไรบ้าง
เนี่ยตีอาร์ค
ก็คือตรงนี้ทำให้เป็นโค้งๆค่ะ เหมือนเป็นซ่อนม่าน
ฉากนี้ทั้งหมดเลยแผงนี้คือหนูติดขึ้นมาเพื่อบังม่าน
ใช่
ห้องลับอีกแล้ว
ฮะ
ไม่รับเท่าไหร่เนี่ย พี่เห็นเป็นบานเลย
คุณห้องลับเยอะนะคุณความลับเยอะหรือเปล่า
ไหนดูสิ ไม่นึกว่าเป็นพวกตู้ไงนึกว่าเป็นตู้เสื้อผ้าอะไร
มี
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นแบบ
อย่างเงี้ย อ่า
เฮ้ย
ว่า
เฮ้ยเจ๋ง
โอ้
อันนี้คิดเองไหมหรือว่ามีมาให้อยู่แล้ว
เอ่ออันนี้จริงๆมันเป็นห้องใหญ่ มันเป็น master bedroom ตอนแรก แต่ว่ามันไม่ได้ตีตรงนี้ไว้ ทีนี้แบบว่าพี่ๆ interior เขาบอกว่าเอออยากกั้นก็ดีเพราะว่าจะได้ประหยัดแอร์ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะได้เหมือนแยกโซน สมมติเรานอนปุ๊บตรงนี้ก็จะได้แบบเย็นช่วงตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เออคือหนูเก็บ
เฮ้ยผมว่ามันมัน
clean
clean นะ
มันดูอยู่
clean มาก
มันดูอยู่ได้จริงแล้วก็ดูสวย แล้วมันก็ดู
ใช่
อ่า
ฟังก์ชันจริงๆ
ใช่ใช่
ไม่ได้แบบทำมาแล้วแบบใช้จริงไม่ได้
ใช้ไม่ได้
เออ
เธอยอมรับมาเดี๋ยวนี้นะว่าเธอเก็บให้มันเรียบร้อยกว่าปกติกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
เออ โอ้โห ปกติตรงเนี้ยพี่ไม่เห็นอะไรแน่ มีแต่เสื้อหนูกองอะ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
โอเคโอเคโอเคไม่ได้ mini minimal อย่างนี้ตลอดเวลาอ่าโอเคโอเค
เออ อันนี้ก็รีบแบบว่าโหเคลียร์ออกเลย
จัดหน่อย
แต่แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่มีอันเนี้ยพี่เล็กก็รู้สึกว่าเออหาของหาของง่ายขึ้น
ระวังแตกนะ
เท้าแรง
ปกติอ่ะหนูจะหาของไม่เจอเลยบ้านเก่าหนูจะแบบตรงนี้อยู่ตรงนั้น
อ่าอ่า
อืมอืมอืม
ตรงนั้นอยู่ตรงนี้แต่พออันเนี้ยปุ๊บเออพอเสร็จปุ๊บเราก็ขอเก็บตรงเนี้ยก็คือรู้สึกว่าเออก็ดีดีเหมือนกัน
อ่าอ่า เป็นเป็น
ที่เป็นอาร์คอย่างงี้
เธอโดน built-in เยอะเหมือนกันนะเนี่ยราคา
นิดเดียวเยอะเหรอ
เนี่ยมันทุกจุดในบ้านเธอ built-in หมดเลยอ่ะ
ผมว่าห้องนี้ต้องมีห้าแสนได้ไหม
ใช่
น่าจะเออ
เอ
เพราะมัน
ประมาณ
อ
เยอะนะห้องนอนเนี่ย
อ๋อนี่มองไปเห็นดวงจันทร์นี้ด้วยเห
จะสองล้านแล้วนะขึ้นมาถึงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มองลงไปเห็น
รอ นี่เธอดีไซน์ด้วยไหมตรงนี้ฮะ
ตอนแรกอะอยากได้บ้านที่มีเป็น duplex
อ่า
อยากได้แบบนั้น
อ่าอ่าอ่า
ทีเนี้ยไม่มีเงินซื้อถึง สามสิบ ล้านไงพี่
อ่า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 
เออ หนูก็เลยทำ duplex เอง
อ่าดูเพจเองซะเลยอ่า
เออให้ดูเห็นว่ามีใครมาก็เห็นได้
ได้ feel ได้ feel เออ
มีใครมาก็เออหวัดดีอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งนะยังแต่งตัวไม่เสร็จ
เออเออ
และดีนะออกมาจากห้องนอนแล้วคือเห็นประตูหน้าบ้านเลย
เลย เนี่ยอันนี้หนู interior เป็นคนคิดหนูชอบอันนี้ไง อันนี้แบบเหมือนแบบ
เฮ้ยเขามีอะไรแบบจุกจิกซ่อนเยอะ
อ่า อ่า
เออ
ว่ะ
เอ
แบบเปิดได้สองฝั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ
คือจะเป็นม่านเฉยๆก็ได้แต่ว่าไม่เอามัน
รู้สึกว่าคิดดี
ไม่เอา
ง่ายไป มันบิ้วแบบเนียนตาด้วย ไม่ได้เห็นมีที่จงที่จับอะไรต่างๆ
ใช่บิวใช่แล้วคืองานไม่ไม่ได้ต้องมาวิลิสมาลาแกะผิวบัวอะไรมากมายแต่ว่าเออมันก็เรียบดี
อ่ะใช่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 
วุ้ยนี่คุณเป็นคนระเบียบมากเลยนะ กางเกงเกิงคุณอย่างนี้เลย
แม่หนู
เอาเหรอ
อ๋อแม่
แม่
แม่หนู
แม่แม่ทำ
ทำเหรอ เราอยู่มาแค่ไม่กี่เดือนมันมันมีข้อดีข้อเสียหรือรู้สึกอะไรบ้างยังกับบ้านหลังนี้
เออหนูรู้สึกว่าหนูเก็บของได้ดีขึ้นเออบ้านเก่าจะรกเพราะมันไม่มีการบิวหนูอ่ะบ้านเก่าคิดว่าแบบเออเราก็ซื้อตู้มาเอาใส่ของสุดท้ายมันใส่ไม่ได้อะพอบิวปุ๊บมันกลายเป็นว่าสะอาดตา
อืม อืม
clean คราวนี้จัดสรรสีได้ดีมากรู้สึกภูมิใจตัวเองมากที่สี
อืม
<laughs>
แบบ
เป็นระบบ
คุมโทนอะไรอย่างนี้เออหนูหนูเหนื่อยกับการออกไปหาคาเฟ่ถ่ายรูปอะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
เออเออเออ
พี่ไม่ชอบอะ
จริงจริง
เออเออเออ
ก็เลยแบบเออบ้านตัวเองเป็นคาเฟ่ไปเลย
เออ
เอ
เออ
เออเออ
อก็นี่ไงเป็นคาเฟ่พิกเล็ตคาเฟ่
ก็จริง
พี่เลยเออ
พิกเล็ตสตูดิโอพิกเล็ตคาเฟ่
หมุนถ่ายได้รอบบ้านเลยเนี่ยมันได้หลายมุมเออเออแชร์หน่อยเทคนิคที่จะทำให้ไม่บานปลายมีไหม
ใช่ ใช่ถ่ายได้ทุกอย่างใช่ ค่ะ ก็เพราะมันไม่มีเงินนะพี่
อ้าว
มันก็ไม่บานป่ะ
เทคนิคง่ายๆก็คือต้องไม่มีเงินเยอะ
ใช่พอเราไม่มีเงินมากใช่ไหมเราก็จะต้องอดออมแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเออเราจะทำยังไงให้มันอยู่ในงบของเราเพราะเราไม่มีเงินแล้วนะ
อืม เออ เออถ้าบานไม่มีจ่ายนะเว้ย
อ้าวเอายังไง ใช่แบบบางอย่างของหนูอย่างเงี้ยหนูก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะของที่ยังไม่จำเป็นยังไม่ต้องใช้อ่ะ
อืม
อืมอืม
ก็ยังไม่ต้องเพราะว่าอยู่ไปเราค่อยๆเติมมันได้ค่อยๆเติมก็
อ่า
feel เหมือนแบบเออเราก็ค่อยๆผ่อนมันไปถูกปะ
อ่า ก็ถูกก็ถูก
อืม
แต่ว่าอะไรที่เราต้องใช้อย่างเงี้ยหนูก็ลงทุนไปเลย
เพราะว่าเนี้ย interior ดีมีผลเหมือนกันนะมันทำให้ทุกอย่างได้ใช้ได้จริงแล้วก็
มีผลมีผล
ใช่
มันดูแบบเข้ากันหมดรับกันไปหมดเลย
ใช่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 
ง่ายขึ้นเยอะมากใช่ง่ายง่ายง่ายขึ้น
สบายตา แล้วมันก็ได้ไงแล้วสุดท้ายแล้ว
มันโอเค
บ้านนี้ก็หาเงินมาให้กลับคืนในสิ่งที่เราจ่ายไป
ใช่
เออใช่ใช่มันเป็นการลงทุนเออ
ด้วยใช่ไหม เออ
ทำบ้านไว้นี่คือแบบบอกเพื่อนทุกคนบอกว่ามาถ่ายรูปได้นะเอ้ยใครแบบเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนหอบเสื้อผ้ามาสิบชุดเนี่ยมาถ่ายได้เลย
เออ มาถ่ายรูปได้นะ รีวงรีวิว
เออข้างนอกก็มีสวน
สินค้ามาได้เลย
สำหรับใครที่กำลังจะเดินทางไปฉะเชิงเทรานะครับและใช้เส้นทางสุวินทวงศ์
สุบินวงศ์
แวะมาได้นะครับบ้านพิกเลตคือสามารถที่จะมานั่งแบบเพราะแอร์บ้านเขาเย็นฉ่ำมาก
คือใครจะไปไหว้หลวงพ่อโสธรอะไรแถวนั้น
สุวินทวงศ์เส้นนี้ครับผ่านสุวินทวงศ์แวะบ้านพิกเลตได้เลย
เดี๋ยวเราไปกินปิ้งย่างกับพิกเลตต่อวันนี้เดี๋ยวกลับเย็นๆเลย
ใช่ กลับเย็นแล้วเดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อโสธร
ใช่ใช่
สัญญาแล้วนะ
ใช่
ใช่
พี่
วันนี้ลาไปก่อนนะเพื่อนๆขอให้ทุกคนมีความสุขและขอให้ทุกคนฝันดีแงบแงบรักนะงบงบเจอกันใหม่ครั้งหน้าเคหสถานบานปลายงิบงิบงบงบ
แง้มแง้ม
bye bye สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชูกาชูกาชูกาดู
Sugar Eyes เออ
เคยไหมอาบน้ำเสร็จแล้วเอาผ้าเช็ดตัวมาพาด
เฮียไม่บ้านเก่ากูเฮ้ย
ผมทำอย่างนั้นทุกวันนี้ก็ยังเป็น
พลาด ทุกวันนี้พลาดป่ะ
ห้องน้ำอยู่ที่ออกมาเช็ดตัวเช็ดหน่อยพึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ไปไปดูห้องน้อง
วันหนึ่งต้องมีแขวนผ้าเช็ดตัว
อย่านะลูก
แม่น่าจะด่าหนูก่อน
ใช่
จริง
แม่ไม่ได้เลย
ใช่คนรุ่นเรา คนรุ่นเรา
ใช่
ถ้าดูแล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground ด้วย
และสำหรับเพื่อนๆทุกคน ถ้าเกิดว่าอยากดูคลิปอื่นๆหรือว่าบ้านอื่นๆแงบแงบกดตรงนี้ได้เลยงุบงุบชูกาชูกาชูกาลูก ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีลืมคำนี้ไปได้ยังไงตรงนี้เลยจ้า